สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง popofpatriot ครับ วันนี้นะฮะ มาเจอกันแบบนี้ก็แปลว่าเรามี MV เพลงใหม่มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้WOODZ หรือว่า Cho Seung Youn ก็คัมแบ็กมาแล้วครับผม เพลงที่เขาคัมแบ็กมาในวันนี้นะฮะ ชื่อว่า Bump Bump เนาะดูจาก teaser ที่ผ่านๆมาแล้วนะฮะ ก็ภาพสวยมาก ไม่ผิดหวังกับการเป็น WOODZ จริงๆ ทุกรอบของ WOODZ Art Direction ทุกอย่างคือดีมาก และรอบนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วมาในลุคที่แบบมีความน่ารักอะมีความสดใสน่ารัก ซึ่งต่างกับตอน파랗게โดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ไหนจะสนุกสนานแค่ไหนนะฮะ มาไปดูกันเลยครับ 3 2 1 ชุด teddy bear กับผมทรงนี้คือโคตร cute ถือลูกโป่งได้ไง มีความแบบฟังสบายๆอ่ะ คนนี้สวยจัง โหยสไตลิสต์ทำดีมากอ่ะ ดูดีทุกลุค เฮ้ยนางแบบหน้าแบบหน้าเก๋อ่ะ โหยชอบลุคนี้ ลุคนี้ก็ดี เพลงแบบสนุกสนานอ่ะ เฮ้ยลุคนี้ก็ดีอ่ะ แลบลิ้นด้วยอ่ะ ทำไมคือแบบ มีทั้งความน่ารักมีทั้งความเท่อยู่ในตัว เฮ้ยชอบตรงเมื่อกี้ขออีกรอบ โอ้ลุคนี้โคตรเท่ แต่ลุคนี้คือแบบผมหยิกแล้วสวยมากอ่ะ โอ้ยชอบเสียงจัง เสียงโคตรเป็นเอกลักษณ์อ่ะ โว้ว โหดูดีทุกลุคจริง เพลงโคตรคนละเรื่องกับ파랗게อ่ะ คนละสไตล์เลยอ่ะ เฮ้ยฉากสวยทุกฉากเลยเนาะ เปลี่ยนชุดอีกแล้ว เฮ้ยเพลงนึกถึงพวกแบบ Green Day อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนอ่ะ โห ไม่สวยอย่างเงี้ย dynamic ดีนะ เฮ้ยดูแล้วแบบยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ ดูแล้วยิ้มตามอ่ะ เฮ้ยผมทรงนี้ดีมากพอแสกกลางแล้วแบบโคตรเท่ เอ้ยซีนนี้สวยมากซีนนี้ดีมาก Art Direction คือสุดยอดบอกเลย รอบนี้คือยกให้ Art Direction คือไม่ผิดหวังบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนของ WOODZ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ แล้วรอบนี้อ่ะเหมือนเขาได้showcase อีกด้านหนึ่งของสไตล์เพลงเขาอะปกติคราวที่แล้วที่ผ่านมา 파랗게 มันก็จะมีความ hardcore กว่านี้ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เขามาในลุคแบบสดใสสดใสอะแล้วมันทุกอย่างมันไปทางเดียวกันหมด ไม่ว่าจะเป็นสีสันของภาพ สีสันของ outfit สไตล์ของเพลง ทุกอย่างมันแบบมันทำให้เรายิ้มได้ตลอดจริงๆอะแล้วสไตลิสต์ต้องขอชื่นชมสไตลิสต์มากๆสไตลิสต์ทำได้ดีสุดๆ ทุกลุคที่ออกมาใน MV คือดูดีมาก ไม่ว่าจะเป็นผมหยิกผมตรงผมแสกกลางชุดสีไหนก็ตามเออแล้วเขาเล่นสีเยอะมากเลยนะ MV เพลงเนี้ยคือแปลกใจตรงที่เขาใช้สีสดๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีเขียวใช่ไหม แต่สไตล์ของภาพสไตล์ของ MV ทั้งหมด มันยังให้ vibe ของความเป็นมินิมอลอยู่อะคือไม่รู้ทำได้ไงอะมันมีความ contrast ของความภาพสีสดๆ กับความเป็นมินิมอลอะปกติความเป็นมินิมอลก็จะนึกถึงแบบอะไรที่สีขาวสีดำอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ารอบนี้ สีสดมากแต่คงความมินิมอลได้ ต้องขอชื่นชม Art Direction สุดๆ บอกเลยว่าชอบเพลงนี้สุดๆ มันทำให้เรานึกถึงเพลงประกอบหนัง พวกแบบ Teenage Movie อะที่แบบอยู่กับเพื่อน มีความสดใสอะไรแบบเนี้ยมันแบบมันใช่เลยแล้วมันมีความร็อกอยู่นิดนึงด้วยนะ ถ้าเกิดลองฟังดีๆอะ มันมีความร็อกอะชอบสไตล์รอบนี้มาก ต้องขอชื่นชม Art Direction อีกรอบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น MV หรือว่าจะเป็นพวกอัลบั้ม teaser ต่างๆ ที่ออกมานะ พวกภาพนิ่งด้วยสวยจริง Artwork ทุกอย่างดูดีมาก จริงๆ ชอบ Artwork ของ WOODZ ไม่ว่าจะรอบไหนก็ตาม artwork ดูดีเสมอทำให้เรารู้สึกอยากสะสมอัลบั้มอะนึกออกปะถ้าเกิดแบบมันมีของที่ artwork ดีๆ artwork สวยๆอะมีสไตล์อะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะรู้สึกอยากเก็บอยากมานั่งชื่นชม แล้วเราก็สั่งอัลบั้มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้ง 2 เวอร์ชันแล้วก็เวอร์ชันคีโนด้วยนะ ก็ถ้าเกิดอัลบั้มมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ unbox ให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วทุกๆคนคิดยังไงกันบ้างกับเพลงนี้ฮะ ชอบกันหรือเปล่า สไตล์แบบนี้ชอบกันไหม ลุคของ WOODZ ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมมาแชร์มาคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะ หรือว่าอัลบั้มรอบนี้เนี่ยได้สั่งไปหรือยังก็มาแชร์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ วันนี้ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เราจะกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย